นั่นก็คือมีการเสนอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาแนวทางการถ่ายโอนหน้าที่การให้บริการไฟฟ้าที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบสวัสดิการของกองทัพไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงรวมถึงการถ่ายโอนธุรกิจต่างๆของกองทัพไปอยู่ในความดูแลของรัฐบาล อ้าว ฟังเพียงแค่นี้ ก็ดูดีว่ะกองทัพ จะมีธุรกิจไปทำอะไร มีหน้าที่ปกป้องประเทศนะควรจะเอาออกมาทหารอย่าไปยุ่ง แล้วใครเสนอและคนเสนอก็คือเบญจาแสงจันทร์นั่นเองมาจากก้าวไกลและไม่ได้เสนอแค่กรรมาธิการชุดเดียวนะ ยังเสนอ ในเรื่องที่ดินราชพัสดุสนามกอล์ฟทูปเตมีในความครอบครองของกองทัพอากาศ นะให้เอามาเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยและยังมี อีกครับนั่นก็คือ คณะกรรมาธิการวิสามัญในการที่จะย้ายสนามกอล์ฟนั่นคือการย้ายสนามกอล์ฟการตรัสซึ่งอยู่ในพื้นที่แอร์ไซด์ของสนามบินดอนเมืองเห็นไหมเวลาเราเครื่องบินไปลงเราจะเห็นจะมีสนามกอล์ฟเนี่ยนะเป็นสวัสดิการ ราคาถูกให้ทหารอากาศตีกัน บอกเฮ้ย ต้องออกมาเพราะมันไม่ปลอดภัย มาจากไหน ใครเสนอก็นายเอกราชอุดมอำนวยสสกทมของพรรคก้าวไกลท่านผู้ชมครับ โอ้โหการอภิปรายเมามันมาก เพราะ นี่คือการชำแหละกองทัพ นะเบญจาเธออภิปรายว่าอยากจะเปิดกรุสมบัติและอาณาจักรลึกลับของขุมทรัพย์ธุรกิจในกองทัพรวมถึงความมั่งคั่งของนายพลในกองทัพไทย และรายได้ต่างๆในธุรกิจนะ โอ้โห ทหารแต่ละคนเกษียณก็มีเงินเป็นร้อยล้าน นะ ผมว่า ฟังเสียงเธอเองดีกว่า
ดิฉันจะขอเชิญชวนทุกท่านค่ะมาร่วมกันเปิดกรุสมบัติและอาณาจักรลึกลับขุมทรัพย์ธุรกิจในกองทัพรวมถึงความมั่งคั่งของนายพลในกองทัพไทยและรายได้ต่างๆในธุรกิจทั้งหมดไปจนถึงการเติบโตของนายพลบนเส้นทางเศรษฐีสุดลี้ลับที่แทบจะจับต้องอะไรไม่ได้เลย ท่านประธานคะอันดับแรกสิ่งที่จะต้องพูดถึงวงจรปริศนานี้มีเรื่องหนึ่งค่ะที่ผู้คนในสังคมมักจะจับตานั่นก็คือการเปิดบัญชีทรัพย์สินของนายพลหลังจากลงตำแหน่งทางการเมืองในทุกครั้งดังเช่นครั้งนี้ค่ะมีการจับตาการเปิดบัญชีทรัพย์สินของพลเอกประยุทธ์ในรอบ9ปีและนี่เป็นที่จับตามองอย่างมากค่ะเพราะพลเอกประยุทธ์ได้เคยแจ้งว่ามีการรับมอบเงินที่ซื้อขายที่ดินราคา540ล้านบาทจากบิดาของตนเอง ซึ่งเป็นการขายที่ดินให้กับบริษัทในเครือธุรกิจเจ้าสัวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เจ้าใหญ่รายหนึ่งในราคา600ล้านบาท และเนื่องจากพลเอกประยุทธ์เป็นบุตรคนโตค่ะจึงได้นำเงินแจกจ่ายให้น้องชายให้ลูกๆและให้ญาติพี่น้องทำให้ไม่ปรากฏบัญชีทรัพย์สินของตนเอง ดังนั้นในส่วนของลูกสาวเองที่เป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้วก็ไม่ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินการแสดงบัญชีทรัพย์สินครั้งนี้จึงปรากฏแค่บัญชีของพลเอกประยุทธ์และภรรยาที่มีทรัพย์สินมั่งคั่งถึงกว่า130ล้านบาทแบบไร้หนี้สินค่ะ ท่านประธานคะ ยังมีนายพลและผบ.ทบ.อีกหลายรายค่ะที่ ออกจากการดำรงตำแหน่งทางการเมืองในที่นี้ก็จะมีอีกท่านที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเจ้าของนาฬิกาหรู20กว่าเรือนสถานะโสดรวยเน้นยืมเพื่อนแจ้งบัญชีทรัพย์สินมากว่า89ล้านบาท และดิฉันยังพบบัญชีทรัพย์สินของอดีตผบ.ทบ.ที่เมื่อหลังเกษียณนะคะแล้วก็ลงจากตำแหน่งทางการเมืองหลายท่านค่ะมีพลเอกป.พลเอกอ.พลเอกชนะคะพลเอกณรงค์พันธ์พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะคะก็หลายท่านเนี่ยค่ะมีบัญชีทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงมากดิฉันค้นพบกรุสมบัติของนายพลที่พ้นตำแหน่งทางการเมืองหลายรายบางรายมี200ล้านค่ะบางรายมี300ล้าน500ล้านและบางรายมีทรัพย์สินมากกว่า800ล้าน โดยนายพลนะคะที่ร่ำรวยที่สุดรายหนึ่งค่ะแจ้งบัญชีทรัพย์สิน800ล้านและระบุว่าคู่สมรสของตนเองค่ะมีบัญชีทรัพย์สินอยู่720ล้านบาทค่ะซึ่งทรัพย์สินส่วนใหญ่ของคู่สมรสเป็นที่ดินและเงินฝาก แต่แจ้งคู่สมรสว่ามีอาชีพเป็นแม่บ้านเท่านั้น เป็นแม่บ้านที่ไม่มีรายได้แต่กลับมีทรัพย์สินที่มั่งคั่งและดิฉันคิดว่าหลายๆคนก็คงจะแปลกใจอย่างที่ดิฉันเป็นค่ะ ท่านประธานคะนี่เป็นเพียงตัวอย่างของนายพลการเมืองผู้มั่งคั่งหลังจากลงจากตำแหน่งผบ.ทบ.และตำแหน่งทางการเมืองเพียงไม่กี่นายที่ดิฉันได้ยกมาให้ทุกท่านได้เห็น แต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะประเทศไทยยังมีนายพลที่มั่งคั่งอีกกว่า 3,000 นายค่ะที่รวยกันตั้งแต่หลัก10ล้านไปจนถึงหลักร้อยล้านพันล้านไล่กันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆค่ะดิฉันจะอนุมานว่าตอนนี้เรามีนายทหารชั้นนายพลใกล้เคียงกับจำนวนตัวเลข 3,200 คนแล้วค่ะ ถ้านายพลกำลังหลักตามที่ท่านโฆษกพูดมีอยู่ 1,300 คน นั่นเท่ากับเรามีนายพลว่างงานอยู่มากกว่านั้นนั่นก็คือว่าเรามีจำนวนนายพลที่ว่างงานอยู่อีกประมาณเกือบ 1,000 คนค่ะ ซึ่งนายพลเหล่านี้ไม่มีรับมอบหมายงานใดๆค่ะไม่มีโต๊ะนั่งโยกย้ายไปช่วยราชการที่นั่นบ้างที่นี่บ้างไปนั่งเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจบ้างเป็นกรรมการอิสระนั่งในบริษัทมหาชนนั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่บ้านบ้างก็ไปออกรอบตีกอล์ฟค่ะสิ้นเดือนก็รับค่าตอบแทนค่าเบี้ยประชุม ดังนั้นนายพล1คนในระดับต่ำสุดจะรับเงินเดือน1เดือนเป็นจำนวนเงิน 129,840 บาทค่ะ และนี่คือค่าตอบแทนในระดับที่ต่ำสุดแล้วนั่นเท่ากับว่า1เดือนนะคะประเทศไทยนะคะจะต้องจ่ายเงิน425ล้านบาทต่อเดือนค่ะปีหนึ่งเราต้องจ่ายเงินให้นายพลในอัตราที่ต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 5,100 ล้านบาทค่ะ ท่านประธานคะประเทศไทยจ่ายเงินไปจำนวนมหาศาลขนาดนี้แล้วเราลองมองย้อนกลับมาดูแสนยานุภาพของกองทัพไทยกันค่ะ เศร้าใจและผิดหวังไหมคะ ท่านประธานคะคำถามคือ นายพลเหล่านี้รับราชการทหารมาทั้งชีวิตเหมือนกับข้าราชการในอาชีพอื่นๆหลายคนก็รับราชการกันมาตลอดชีวิตค่ะหลายๆคนที่นั่งอยู่ที่นี่ก็รับราชการมาแล้วหลายปี แต่อะไรที่ทำให้พวกเขาหมายถึงนายทหารนายพลนะคะเป็นข้าราชการที่มั่งคั่งได้ถึงเพียงนี้ แน่นอนค่ะดิฉันก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะอ้างว่าได้รับมาจากเงินมรดกแต่แล้วที่ไม่ใช่มรดกล่ะคะ มันจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าการเข้ามามีอิทธิพลมีตำแหน่งทางการเมืองและธุรกิจของทหารเป็นเส้นทางเศรษฐีของบุคคลระดับสูงในกองทัพที่เราทุกคนต่างเห็นเด่นชัดเป็นที่ประจักษ์มาแล้ว ท่านประธานคะบอร์ดที่เป็นผู้มีอำนาจบริหารในรัฐวิสาหกิจนอกจากมีอำนาจในการกำกับดูแลและบริหารแล้วเขายังได้รับประโยชน์ตอบแทนมีรายได้จากรัฐวิสาหกิจทุกแห่งที่ตัวเองนะคะเข้าไปนั่งเป็นกรรมการด้วยแล้วนายทหารบางรายค่ะก็ยังไปนั่งเป็นบอร์ดหลายแห่งในเวลาเดียวกันหลายคนสวมหมวกหลายใบได้รับทั้งค่าตอบแทนรายเดือนค่าเบี้ยประชุมได้รับโบนัสได้รับเงินเดือนประจำตำแหน่งนายพลได้ค่าตอบแทนรถประจำตำแหน่งงานสบายๆรับรายได้หลายทางและนี่คือกลายเป็นเส้นทางเศรษฐีของกองทัพไทยไปแล้วค่ะ ท่านประธานคะธุรกิจเสนาพาณิชย์ของกองทัพที่ดิฉันได้อภิปรายไปทั้งหมดเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของปัญหาความเหลื่อมล้ำในประเทศนี้ค่ะถึงแม้ว่าวันนี้นะคะพรรคก้าวไกลจะเป็นเพียงฝ่ายค้านแต่เราก็มีข้อจำกัดมากมายค่ะที่ยังไม่สามารถที่จะผลักดันนโยบายปฏิรูปกองทัพของเราให้สำเร็จและเป็นจริงได้ แต่ดิฉันคิดว่าวันนี้ค่ะ การตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพื่อศึกษาการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพ เรื่องนี้เป็นประตูบานแรกค่ะที่จะทำให้สภาผู้แทนราษฎรได้ร่วมกันพิจารณากันจริงๆเสียทีค่ะว่ากองทัพมีความจำเป็นต้องครอบครองที่ดินจำนวนมหาศาลมีค่ายทหารที่ตั้งอยู่บนที่ดินใจกลางกรุงเทพ อยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ผูกขาดธุรกิจที่ทำธุรกิจต่างๆเนี่ย ยังมีความจำเป็นแบบนี้อยู่หรือไม่ และมันถึงเวลาหรือยังที่เราต้องปฏิรูปกองทัพคืนทหารให้ประชาชนคืนนายพลกลับไปทำงานในกองทัพและคืนธุรกิจกองทัพหลายหมื่นล้านให้กับรัฐบาลปรับลดงบกลาโหมกลับไปเท่าก่อนรัฐประหารก็ได้ค่ะเราจะมีงบประมาณเพิ่มหลายแสนล้านบาทเพื่อมาเป็นสวัสดิการให้กับประชาชนค่ะท่านประธานคะถ้างบประมาณและทรัพยากรของประเทศนี้ถูกจัดลำดับความสำคัญอย่างถูกที่ถูกทางนะคะไม่กระจุกตัวอยู่แค่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งแต่จัดสรรผลประโยชน์เหล่านี้ให้ประชาชนเป็นที่ตั้งค่ะวิธีการเช่นนี้จะเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนได้ค่ะ การปฏิรูปกองทัพการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องคือเรื่องเดียวกันดิฉันจึงขอเสนอให้สภาตั้งกรรมาธิการวิสามัญค่ะเพื่อพิจารณาและศึกษาการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพส่งมอบที่ดินและธุรกิจคืนให้กับรัฐและประชาชนเพื่อนำมาจัดสรรและกระจายทรัพยากรให้กับประชาชนอย่างเป็นธรรมเพื่อสร้างความมั่นคงค่ะให้กับประชาชนสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจและให้กับประเทศนี้ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
และจากนั้นนะครับ ถ้าจะไม่ฟัง วิโรจน์ ลักขณาอดิศร ก็ใช่ที่ความจริงมีการอภิปรายกันหลายคนแต่ต้องฟังครับวิโรจน์เนี่ยนะครับลองฟังเลย
ธุรกิจกองทัพไม่ใช่หน้าที่ของทหาร และไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศแต่อย่างใด แต่เป็นกลไกที่ทำให้กองทัพเข้าไปพัวพันกับการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศในลักษณะรัฐซ้อนรัฐ และเป็นแหล่งรายได้นอกระบบของนายพลและเครือข่ายอุปถัมภ์ที่อยู่หลังม่านการเมือง กลายเป็นวัฒนธรรมสกปรกที่ส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น ขาดความโปร่งใส แม้แต่องค์กรอิสระอย่างสตง.หรือปปช.ก็น้ำท่วมปาก กองทัพและกระทรวงกลาโหมไม่เคยให้ความร่วมมือกับผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมาธิการการทหารที่ผมเป็นประธานอยู่ หลายครั้งครับที่กรรมาธิการขอข้อมูลไปก็ไม่ให้ดื้อตาใส แม้แต่รัฐมนตรีที่ชื่อสุทินคลังแสง ผมอ่านชื่อพร้อมนามสกุล ก็มีเจตนาไม่ให้ความร่วมมือ ซึ่งหนังสือทั้ง3ฉบับนี้ไม่ต้องห่วงท่านประธาน นายสุทินคลังแสงเจอผมอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอน ยังมีเรื่องงามไส้อีกเยอะ มีเงินนอกงบประมาณของกองทัพที่มีมูลค่าสูงถึง 18,000 ล้านบาท ถูกเอาไปใช้อย่างลึกลับดำมืด ไม่มีความโปร่งใส ที่สำคัญคือถูกยกเว้นจากการรายงานและการตรวจสอบอย่างที่ควรจะเป็นตามพรบวินัยการเงินการคลัง แตกต่างจากกระทรวงทบวงกรมอื่นๆ โอ้โห ได้อภิสิทธิ์อีกนะฮะ และเรื่องนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และยังเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ เคยทราบหรือเคยใส่ใจหรือเปล่าหรือพอทราบแล้วก็อุทานว่าโอ้ยผมรับไม่ได้หรอกครับ ประชาชนเขารับไม่ได้มาตั้งนานแล้วครับท่านนายก หลายวันก่อนก็มีนักข่าวถามครับว่าจะไปทำงานร่วมกันกับคุณสุทินคลังแสงหรือเปล่า ผมก็ตอบนักข่าวว่าไอ้ร่วมเนี่ยคงร่วมไม่ได้แต่ถ้าไปแทนเนี่ยแน่นอน ผมก็บอกไว้ตรงนี้ครับว่าผมสนับสนุนให้จัดการเงินนอกงบประมาณอย่างโปร่งใส ไม่ปล่อยให้เสนาพาณิชย์กลายเป็นตัวบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศ กองทัพครับจะกล้าพูดคำว่ารักชาติยิ่งชีพได้อย่างเต็มปากได้อย่างไร ตราบใดที่ท่านยังรักธุรกิจที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำคอยส่งเงินนอกระบบเลี้ยงนายพลอดีตนายพลอย่างที่ตรวจสอบไม่ได้อย่างที่เป็นอยู่
เห็นไหมครับ เป็นไงฟังแล้วเนี่ย หลังจากข้อพิปรายกันแล้วเนี่ยปรากฏว่า ไม่มี ใครคัดค้าน นายวัน มูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภา ก็สรุปว่า เห็นชอบ ให้ตั้งคณะกรรมาธิการชุดนี้ ท่านผู้ชมครับไม่มีใครคัดค้านถ้ามีคนคัดค้านก็จะมีการโหวตกัน ไม่แปลกใจเหรอฮะ ว่าทำไมไม่มีใครคัดค้านโดยเฉพาะเพื่อไทยซึ่งคุมกระทรวงกลาโหมอยู่ นะ สนับสนุนเห็นดีเห็นงาม และ ที่น่าสนใจที่สุดนะครับ ก็คือพรรคร่วมรัฐบาล โดยพรรครวมไทยสร้างชาติ นะ ก็ไปตามกระแสด้วย นี่พรรคที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะ แล้วที่มันที่สุดครับ ก็คือ ตั้งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ด้วย ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เนี่ย ชื่ออาจจะโอนย้ายแต่มันโอนย้ายจริงไม่ได้หรอกครับ นะเพราะการโอนย้ายก็ต้องทำตาม กฎหมายแต่เขาจะใช้สถานะนี้ ไปขุดไปลากไปทิ่มแทงกองทัพมา